วิธีลบแอปออกจากสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตอย่างถูกวิธีแบบถอนรากถอนโคน และคืนหน่วยความจำให้กับเครื่อง วิธีนี้ใช้ได้กับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตทุกยี่ห้อในระบบปฏิบัติการ Android 6.0 ขึ้นไป ถึงจะคนละยี่ห้อแต่รูปแบบการเข้าเมนูจะคล้ายๆกัน ดูคลิปนี้เป็นแนวทางแล้วหาชื่อเมนูที่คล้ายๆกัน เพื่อดูว่าอันไหนเป็นการลบการติดตั้งแอปออกจากเครื่อง ขั้นตอนแรกครับให้เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วสไลด์ลงมาเลือกที่หัวข้อแอป กดเลือกแอปที่ต้องการลบการติดตั้งออกจากเครื่อง กดเลือกบังคับหยุดการใช้งาน เสร็จแล้วกดเลือกที่จัดเก็บข้อมูล แต่เลือกหัวข้อลบแคชให้เป็น0ถ้าแคชมีค่าเป็น0อยู่แล้วครับ ก็ไม่ต้องกดลบแคชเสร็จแล้วกดที่จัดการข้อมูล แล้วกดลบอีกครั้ง แล้วกดย้อนกลับมาเลือกที่หัวข้อลบการติดตั้ง แล้วกดตกลง เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการลบ หรือการถอนการติดตั้งแอปออกจากสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตของคุณแบบถูกวิธี แถมเพิ่มหน่วยความจำให้กับเครื่องอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่อง ไอที ฟรีสไตล์ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ